ได้ว่าอ้วนมื้อนี้คือบ่เห็นมาหับว่า เอ้า <laughs> หงเด้อพี่น้องประเทศจังใดเด้อ อ้วนไอ้อ้วน อ้วนอยู่ไหนวะ อ้วนอ้วนอ้วน ไม่มีใครมารับเลย ไม่มีใครมารับเลย เอา <laughs> รู้ละละ ไปไปไป เออ รู้แล้ว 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 อ่ะ รู้แล้ว รู้แล้ว นั่ง ต้องทักทายซะก่อนพี่น้องค่ะ ต้องทักทายแบบว่า ให้เพิ่นเซาคิดฮอดก่อน จั่งสิอั่น ไปเอาของได้ <laughs> เอายัง พอยัง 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 ฮะ พอหรือยัง พอแล้ว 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 พอแล้วมั้ง นี่ พอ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  เออเออรู้แล้ว รู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้ว อืม ไป ไป ไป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  ไปขนของ